มันเยอะมากเลยนะคะ กับการลงทุนและมันคุ้มค่า การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณไม่ลงทุนอ่ะ คุณจะเสี่ยงกว่านะสวัสดีค่ะ พัชรกิจสิริพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแม็กค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ เปิดร้านกาแฟสด ชื่อร้าน Mac Shop and Cafe บ้านชานะคะ ร้านแม็กนะคะ อยู่ตรงเทพรักษ์ซอย แปด นะคะ ติด บี ที เอส สำโรง แล้วก็มีขายแบรนด์SOMSAIด้วยเคยทำงานประจำเป็นพนักงานราชการได้เงินเดือนน้อย อยากได้ค่าขนมมากินมาใช้เพิ่มจากการที่อยากหาอาชีพเสริม ก็เลยมีพี่คนนึงที่ขายแบรนด์SOMSAIมาแนะนำก็เลยลองใช้ใช้ยังไม่ถึงครึ่งขวดนะคะ ปรากฏว่ามีแต่คนทักขายเลย <laughs> เป็นคนที่ตัดสินใจง่ายมาก ลงทุนเลยค่ะแม็กเปิดร้านตอนสิ้นปี หกสอง การลงทุนSOMSAIเนี่ยแม็กพูดเลยมันมี rate ตามมาตรฐานของบริษัทแม็กชอบตรงที่ว่าถ้าหนึ่งร้อยบาทของแม็กแม็กเอาไปต่อยอดมันจะได้กลับมาสามสิบเป็นร้อยละสามสิบแล้วแม็กก็ลงทุนแบบนี้ไปเรื่อยๆการขายสินค้าเนี่ยมันต้องมาจากความรู้สึกของเราว่าเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรานั้นชอบนั้นเราใช้เองแล้วมันตอบโจทย์กับเราสินค้าเนี่ยจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับผลที่เราใช้มาแล้วเราบอกกับลูกค้าถ้าเรามีแนวความคิดที่ชัดเจนเราก็จะไม่หลงทางแม็กว่าเป็นข้อดีที่ร้านอื่นไม่มีนะในขณะที่ลูกค้ารอแม็กก็เลยมองว่าถ้าเราเอาวางวางสินค้าไว้ให้เขาได้เลือกชมบวกกับการที่แม็กเป็นคนที่ชอบชวนคุยเหมือนคุยเล่นมากกว่าค่ะไม่ได้แบ่งว่าแม็กเป็นแม่ค้าเขาเป็นลูกค้านะคะแม็กถือว่าคนที่เข้ามาในร้านแม็กอะน่าจะเป็นเพื่อนแม็กมากกว่ามันทำให้การขายของแม็กอะไหลลื่นมากแม็กเป็นคนที่กล้าที่จะทำแต่ไม่ได้บอกว่า overrate นะคะอยากจะรวยมีคนมาทักไม่ใช่แม็กไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นมีเงินแต่เราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะว่าเราจะเจ็บตัวหมายความว่าเราต้องรู้ศักยภาพของตัวเราเองเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการมากความเสี่ยงคุณจะสูงตามพอมีพอกินก็เพียงพอแล้วถ้าขายได้สมมติวันนี้ลูกค้าไม่มีเลยขายได้น้องคนเดียวสามสิบห้าบาทเอากินข้าวเหนียวหมูย่างก็ได้สามสิบห้าบาทอาจจะพอหรือไม่พอเราก็ไม่เราก็ไม่ได้ควักเนื้ออะไรมากอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราแบบมองว่าไม่ต้องการขนาดนั้นอืมเอาแบบเนี่ยสร้างความสุขเนี่ยความสุขของของแม็กนะ แม็กก็อยากฝากตัวแทนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ถ้าคุณไม่ลงทุนอ่ะคุณจะเสี่ยงกว่านะแล้วยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้คุณหยุดอยู่กับที่ในขณะที่คนอื่นเขายังเดินก้าวไป ไม่ต้องก้าวกระโดดเหมือนคนอื่นไม่ต้องรวยล้นฟ้าเหมือนคนอื่นแต่คุณจะมีความสุขนะคะการทำธุรกิจหรือการค้าขายมันต้องใจเย็นๆแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจากตัวเราเองถ้าถ้าตัวแทนใช้ดีแม็กก็อยากให้ขายดีขายต่อไปด้วยเพราะว่าคนที่จะซื้อสินค้าของคุณได้มันต้องมาจากตัวคุณเองเท่านั้นคนที่จะบอกต่อคือตัวเราเองบอกไปว่ามันดียังไงดีไงแล้วให้สินค้าเป็นตัวบอกดีกว่าสินค้าถึงอยู่มาได้สิบเอ็ดปี แม็กเชื่อมั่นค่ะ